สวัสดีครับท่านผู้ชม ถ้าพูดถึงเรื่องคนที่แข็งแรงที่สุดในโลก หลายคนก็คงนึกถึงฝรั่งตัวสูงใหญ่ น้ำหนักเป็นร้อยกิโล ที่มาแข่งขันในรายการ The World's Strongest Man ในแต่ละปี ที่สามารถยกน้ำหนักเป็นร้อยกิโล ลากของที่มีน้ำหนักหลายตันได้อย่างสบายๆ ยากเกินกว่าคนธรรมดาอย่างเราจะทำได้ แต่มีบุคคลหนึ่งที่มีกำลังมากกว่าคนที่แข็งแรงที่สุดในโลก มากมายหลายเท่านัก นั่นก็คือพระโพธิสัตว์ ก่อนที่มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง อันนี้ผมไม่ได้คิดเอาเองนะครับ แต่จากการที่ศึกษาพุทธประวัติแล้ว หลายๆ ครั้งก็จะเห็นว่าพระองค์ทรงกระทำภารกิจสะสมบารมีที่มองดูแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเวอร์เกินจริง แต่ก็เป็นไปแล้ว เรามาดูกันว่าครั้งไหนบ้างที่แสดงถึงพระกำลังมหาศาลของพระองค์กันครับ ย้อนไปถึงพระชาติก่อนๆที่พระองค์ยังไม่บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า หรือที่เรียกว่านิทานชาดกพระเจ้า500ชาติ ซึ่งเป็นพระชาดกที่รวมอดีตชาติ ก่อนที่ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งผมจะคัดมาบางตอนดังนี้ครับ 1. ไอยิกกะละกะ วัวดำยอดกตัญญู วัวดำนั้นมีสีดำปลอดมาตั้งแต่เกิด ได้อาศัยอยู่กับยายชรา วัวดำเป็นวัวยอดกตัญญู ยายที่เลี้ยงดูเขาเป็นคนยากจน เขาเห็นยายเป็นอยู่อย่างลำบากแล้ว ให้รู้สึกสงสาร และยิ่งเห็นยายรักเขาจริง เลี้ยงดูเป็นอย่างดี ก็ยิ่งคิดถึงพระคุณของยายมากยิ่งขึ้น และคิดหาทางตอบแทนอยู่ตลอดเวลา ดำยังหางานจ้างไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งก็ได้งานใหญ่ค่าจ้างแพง เพราะเกวียน500เล่มบรรทุกสินค้าเต็มมาติดหล่มอยู่ใกล้ๆหมู่บ้าน หัวหน้ากองเกวียนสั่งการให้บริวารพยายามหาทางเอาเกวียนขึ้นจากหล่มให้ได้ แต่ก็ไม่สามารถทำได้ จึงเห็นวัวดำที่ออกหากินอยู่ใกล้ๆ จึงถามไถ่พวกเด็กๆที่มาเล่นด้วย และตกลงราคากัน วัวดำสามารถลากเกวียนที่ตกหล่มได้ทั้ง500เล่ม ได้อย่างน่าอัศจรรย์ และได้ค่าจ้างอย่างงาม จึงนำไปให้ยาย ค่าจ้างนี้สามารถเลี้ยงยายและตนเองให้มีความสุขไปชั่วชีวิตเลยล่ะครับ 2. โคนันทิวิสาร กาลครั้งหนึ่ง พระโพธิสัตว์เกิดเป็นโคนามว่านันทิวิสาร เป็นโคมีรูปร่างสวยงาม มีพละกำลังมาก มีพราหมณ์คนหนึ่งได้เลี้ยง และรักโคนั้นเหมือนลูกชาย โคนั้นคิดจะตอบแทนบุญคุณการเลี้ยงดูของพราหมณ์ จึงขอให้พราหมณ์ไปท้าพนันกับเศรษฐี ว่าวัวของข้าสามารถลากเกวียน100เล่มได้ พอถึงเวลาที่จะลากเกวียน พราหมณ์ได้พูดจาไม่ดีกับโคนันทิวิสาร โคน้อยใจที่พราหมณ์พูดเช่นนั้น จึงไม่ลากเกวียนและพ่ายแพ้ไป ครั้นต่อมาโคนันทิวิสารได้อธิบายต้นเหตุที่ไม่ลากเกวียนจนพราหมณ์เข้าใจ จึงไปท้าพนันใหม่ ครั้งนี้โคนันทิวิสารได้ลากเกวียน100เล่มที่ผูกติดกันด้วยการออกแรงเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ทำให้เกวียนเล่มสุดท้ายไปตั้งอยู่ที่เกวียนเล่มแรกอยู่ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ทำให้พราหมณ์ชนะพนันในที่สุดครับ 3. พระเตมีใบ้ เตมีแปลว่าเป็นที่ยินดีของคนทั้งหลาย บรรดาพราหมณ์ผู้รู้วิชาทำนายลักษณะบุคคลได้กราบทูลพระราชาว่า พระโอรสองค์นี้มีลักษณะประเสริฐ เมื่อเติบโตขึ้นจะได้เป็นพระราชาธิราชของมหาทวีปทั้งสี่ พระราชาทรงยินดีเป็นอย่างยิ่ง วันหนึ่ง พระเตมีได้เห็นเสด็จพ่อพิพากษาลงโทษผู้ร้ายแบบต่างๆ จึงมีความคิดว่าถ้าเราโตขึ้นได้เป็นพระราชา เราก็คงต้องตัดสินโทษผู้ร้ายบ้าง และคงต้องทำบาป เช่นเดียวกันนี้ เมื่อเราตายไปก็จะต้องตกนรกอย่างแน่นอน เนื่องจากพระเตมีเป็นผู้มีบุญจึงรำลึกชาติได้ และทรงทราบว่าในชาติก่อนได้เคยเกิดเป็นพระราชา ครองเมือง และได้ตัดสินโทษผู้ร้ายอย่างเดียวกันนี้ พระองค์ได้เสวยราชสมบัติในการนั้น 20 ปี แล้วต้องหมกไหม้อยู่ในนรก 80,000 ปี ได้รับทุกข์ทรมานเป็นอันมาก พระเตมีทรงมีความหวาดกลัวอย่างยิ่ง จึงทำตัวเป็นคนใบ้ หูหนวก และง่อยเปลี้ย เป็นเวลา 16 ปี การนั้นพราหมณ์จึงกราบทูลพระราชาว่าพระเตมีใบ้เป็นกาลกินีให้เอาไปฝังเสีย ครั้นต่อมาที่จะเอาไปฝัง พระเตมีกุมารประทับอยู่บนราชรถ ทรงรำพึงว่าบัดนี้เราพ้นจากความทุกข์ว่าจะต้องเป็นพระราชา พ้นจากความทุกข์ว่าจะต้องทำบาป เราได้อดทนมาตลอดเวลา 16 ปี ไม่เคยเคลื่อนไหวร่างกายเลย เราจะลองดูว่าเรายังคงเคลื่อนไหวได้หรือไม่ มีกำลังร่างกายสมบูรณ์หรือไม่ รำพึงแล้ว พระเตมีก็เสด็จลงจากราชรถทรงเคลื่อนไหวร่างกาย ทดลองเดินไปมา ก็ทราบว่ายังคงมีกำลังร่างกายสมบูรณ์เหมือนคนปกติจึงทดลองยกราชรถปรากฏว่าทรงมีกำลังยกราชรถขึ้นกวัดแกว่งได้อย่างง่ายดาย นี่ก็แสดงถึงพระกำลังมหาศาลของพระองค์ ครั้นต่อมาพระองค์จึงแสดงตนว่าไม่ได้ง่อยเปลี้ยและได้บวชรักษาศีลอยู่ในป่า พระราชบิดา พระราชมารดา และราษฎรทราบข่าวติดตามมา ได้ฟังธรรมก็เกิดความเลื่อมใสและออกบวชด้วย ครั้นสิ้นชีวิตลงได้ไปเกิดในพรหมโลก 4. พระมหาชนก กล่าวถึงพระมหาชนก ซึ่งพระบิดาถูกชิงราชสมบัติ คิดจะไปชิงราชสมบัติคืน จึงได้ลาพระมารดาออกไปค้าขายทางทะเลเพื่อหาทุน แต่เรือเกิดอับปางลง พระองค์เพียรพยายามว่ายน้ำอยู่ถึง7วัน7คืน ซึ่งคนธรรมดาธรรมดาไม่สามารถทำได้ขนาดนั้น จึงได้รับความช่วยเหลือจากนางมณีเมขลา ซึ่งมีหน้าที่ดูแลมหาสมุทร นางอุ้มพระมหาชนกไปวางไว้ ณเมืองมิถิลา ซึ่งกำลังว่างกษัตริย์ พระมหาชนกได้รับการอภิเษกเป็นพระราชา สามารถยกธนูใหญ่ ซึ่งต้องใช้แรงคนธรรมดาถึง 1,000 คนจึงจะยกได้ ตามหนึ่งในคำสั่งเสียของพระราชาองค์ก่อน ว่าทรงมอบพระราชสมบัติให้กับคนที่ทำตามคำสั่งเสียนี้ได้ ซึ่งพระองค์ก็ทรงทำได้ทั้งหมด แสดงถึงพระปรีชาสามารถอย่างยิ่งครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งความสามารถพิเศษของพระโพธิสัตว์ตามที่กล่าวมาที่สะสมบารมีมานานทำให้มีพระกำลังมหาศาล และเรามีความศรัทธาในพระองค์อย่างเหลือล้น แม้ว่าพระองค์จะทรงมุ่งทางธรรม แสวงหาสัจธรรมให้สัตว์โลกได้หลุดพ้น แต่ในเรื่องของพระกำลังแล้ว ก็ไม่เคยเป็นสองรองใครตามที่ผมได้กล่าวมา ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปในแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ